สวัสดีครับผม Channel feelthai ใน YouTube ครับพบกับผมมานพิน วันนี้อยู่ที่อำเภอเทพาครับ กับอำเภอเทพา จังหวัดสงขลาครับผม อันนี้ชุด ขายเสื้อผ้าครับ โอ้นี่ตึกแถว คลาสสิกครับ เดินไปทางตลาดนะ โอ้ ป้าย นี่มีป้ายสวยนะครับ ขายเครื่องมือประมงนะ ก็แทรก URL เล็กน้อยครับเพราะว่ากันคน ดูดคลิปไปนะครับเดี๋ยวนี้คนดูดคลิปเยอะนะครับ โอ้ย <laughs> สะดุดครับเมื่อกี้ โอ้นี่จุดจบทีวีครับร้านซ่อม ห้างทองคูณี ที่ตลาด อ๋อนี่ครับตลาดเทพา เดี๋ยวไปดูแม่น้ำ นี่คลองเทพาครับ เอาคนมาจอดรถกันที่นี่ด้วยเพราะว่า ตรงตลาดในที่ไม่พอครับ มีทางเดินเลียบน้ำด้วย <laughs> จอดรถกันหมดแล้ว ก็มาเดินดูตลาดกันต่อครับ โอ้นี่บ้านไม้คลาสสิกเนี่ย อ๋อตลาดนะ ขายไก่นะครับ โอ้ต้มพุงวัว อะไร โอ้เม็ดลูกเนียง
ลูกเรียนนก
ลูกเนียงนกอ๋อต้องเอาไปเพาะอีกนะ
กินแบบนี้เลย
อ๋อกินแบบนี้เลย
ถ้าไปหมดไปเพาะเลย
แล้วกินอย่างนี้เลย
เพาะ กินจิ้มบูดีจิ้มบูดีบูดี อร่อยนะ
แล้วต้องไปต้มไหม
ไม่ต้อง
อ๋อกินอย่างนี้เลย
ถ้าไม่หมดเอาไปเพาะใส่ดิน
อ๋อ
อร่อย
ขีดละ20นะครับเม็ดลูกเนียง
เราเอาไปกินไหม
ลูกเนียงนกครับ อยู่ที่ตลาดเทพานะครับนี่ครับลูกเนียงนก เป็นฝักๆอย่างเงี้ย ขอบคุณมากครับ ครับ
แต่ว่าก็มีนะ ปลาสดปลาเดียวปลาดอง มาก็มีไปด้วย
นี่ครับ Channel feelthai นะครับ ไทย อันนี้เดือนมีนาคมครับ 2560
มันก็หรอมัน
ตลาดวันอาทิตย์ครับคึกคัก ก็ตรงนี้ถนนพัฒนาชุมชนซอย1โอ้ด้านนู้นก็มี ครับ ตลาดเทพาครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ ครับผม มานพินกับ Channel feelthai นะครับ FWLTHAI ก็ ที่เทพาครับวันนี้ก็มีไก่ทอดตลาดนัดนะฮะ น่าจะเห็นป้ายเหมือนกันร้านกาสาวไก่ทอด อันนี้ที่ขายอยู่หน้าสถานีป่ะ ใช่ไหม
40 บาทค่ะ เอาอะไรบ้างคะ
เอาไก่ชิ้นหนึ่งกับข้าวมันครับ
ข้าวอะไรนะคะ
ข้าวมัน
ข้าวมันเอาข้าวมันห่อหนึ่ง นั่นแหละ เรียกแล้ว เอาไก่เนื้ออะไรคะ
เอา อะไรก็ได้ครับ เท่าไหร่ครับ
นี่ได้ไหม
ได้
30 บาทค่ะ
อ๋อมีน้ำซุปให้ด้วย ครับ ไก่ทอดนะครับ เดี๋ยวไปชิมกัน ก็ซื้อจากในตลาดเทพานะครับ เนี่ย ไปกันต่อครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ฮะ
อันนี้
อันนั้น ไอ้นั้นข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
แล้วอันนี้อะไรฮะ
ไหนคะ
อันนี้
นี่เหรอเขาเรียกสเต๊ะ
สเต๊ะสเต๊ะมีสเต๊ะอะไรมั่ง
มีไก่กับเนื้อ
แล้วอันนี้เรียกอะไรขาวๆเนี่ย
ขาวๆนี้เหรอ
ไม่เนี่ย
อ๋อนี่อันนี้ข้าวมันแหละ
อ๋อ
สเต๊ะมันเขาทำแบบนี้
ภาษายาวีเรียกอะไรนะ
จ้ะ
ภาษายาวีเรียกอะไร
นั่นแหละเขาว่าสเต๊ะ
อ๋อ ไอ้ขาวๆนี่เรียกอะไร
ข้าว มันข้าวมันต้องกินกับไอ้นี้
กินอะไร
จ้ะมันมีน้ำแกงอ่ะน้องนี่
อันนี้อะไรเนื้อ
เนื้ออันนั้นเนื้อ 30 บาทจ้ะ
เท่าไหร่อะชุดเท่าไหร่ เอาชุดนี้ชุดนึง
30 บาท เวลากินน้องก็เอาน้ำจิ้มนี้
ก็ channel feelthai นะครับ
เทใส่เลยแล้วก็นี้มีอะไร
อ๋อ
ยำแตงกวาใส่เข้าไปอร่อย
ใส่คุกกันเลยเหรอ
จ้ะ
ใส่คุกกันเลยเหรอครับ
คลุกกันเลย
คุกกันทั้งหมดเลย
จ้าทั้งหมดเลยลูก
เหรอ
จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวลองดูครับ มีวันอาทิตย์กับวันพุธ แล้วไอ้เต้าคั่วนี้เท่าไหร่ครับ
ข้าวคั่วนั้นอันนี้20อันนี้10 บาทจ้ะ
อ๋อ20 กับ10
จ้ะ นี่กระเพาะปลากล้วยจับ
อ๋อ
กระเพาะปลากล้วยจับเคยกินไหม
อะไรกระเพาะปลาใส่ก๋วยจั๊บเหรอ
ไม่มันมีสองอย่างจ้ะจ้ะคนละอย่าง
อ๋อคนละอัน <laughs> เอาเต้าคั่ว10 บาทนะ
10 บาทก็พอได้กินแล้ว
เดี๋ยว โหเยอะแล้วครับเนี่ย
จ้ะ
ครับก็ซื้อมาเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวไปกินกัน ตลาดเทพาครับ สตรีทฟู้ดของแท้ มันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่ตลาดเทพา นะครับวันนี้มี ลูกชิ้นอะไรครับ ลูกชิ้นปลาครับ แบบทำเองนะ เอาไม้เท่าไหร่
สามไหม
เอา3ไม้ครับ
สามไหม
ครับ
ใช่ไหมอ่ะ
เอาน้ำจิ้มครับไม่เยอะ
นี่ค่ะ
ยังเป็นถุงนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
40 บาทจ้า
อ๋อ40 บาท
กินได้เลย ทำเอง
กินไม่หมดแล้วซื้อเยอะ
ลองก่อน แล้วติดใจทำ
ทำเองเนาะใช้ปลาอะไรครับ
ปลานี่นะปลาทู
ปลาทู
ค่ะ
แต่ถ้าภาษายาวีก็เรียกอะไรอ่ะ
ภาษายาวีก็เรียกลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นเหมือนกัน
เรียกลูกชิ้น
อ๋อปลาลาเยอ่ะ
ปลาลาแย
ลาเยกมุง
อีแกลาแย
อ่า
ก็ Channel feelthai นะครับ ยังอยู่ที่ตลาดเทพาครับ ซื้ออะไรมาชิมไปเรื่อย